The first one. You put it away, you put the onus back onto your opponents.
แต่ ทีนี้ดูดีนะครับนี่นะครับ แต่ทีนี้จะมีโฆษณา
Big moment
7 ไม่ใช่
in this FA Cup tie.
นี่คือการดวลจุดโทษระหว่างสเปอร์กับนอริชซิตี้
Krul, just a little bit of gamesmanship, as you'd expect.
ถ้าเราจะเล่นกันก็คือเข้าไม่เข้า อยู่ที่บ้านนะ
Eric Dier with the first penalty of the shootout. Oh, buries it. Krul went the right way. Enough pace on the ball.
Pace on the ball, along the floor. Krul can't get his right hand down to keep it out.
Hit the floor, you score. And he did.
แล้วทีนี้7 นาที
1-0.
7 นาทีถ้าเราทำได้ บางทีมันจะมีเพลงเข้าไปแต่ทีนี้ ตัวนี้ แล้วทีนี้ไม่ใช่ครับจะเป็นการสรรหาตัดบางที ลุ้น ยกตัวอย่างที่ว่าผมไป ที่ผมดูลิเวอร์พูลเตะกับ อะไรไม่รู้หรอก ที่วันที่ลิเวอร์พูลยิงจุดโทษ แล้วทีนี้แทงไม่เยอะ แทงในราคาเท่าไหร่จำไม่ได้ <laughs> เรียนแบบฝรั่งครับ แล้วก็มี ตอนที่ แกชื่ออะไรกูจำชื่อแกไม่ได้เลย ไอ้ที่เป็นเด็กลีดเก่าอ่ะลีดยูไนเต็ดเก่า พอดีไม่ตั้งกลุ่มใหม่ไม่เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ อาจารย์มันเนี่ยนะบอกว่าคนอยากจะดูกลุ่มของไอ้ศักดิ์มันจัดตั้งเป็นกลุ่มทุนอาลีบาบาแต่นี้ มันจะเกี่ยวกับ เป็นกลุ่มที่ ลงในไลน์ ก็คือเป็นกลุ่มของแอดไลน์คลายกดดันดีกว่า หรือคลายความกดดัน จะตลกหรือตลกไม่ตลกก็ได้แต่ทีนี้ก็คือ แต่ทีนี้ต้องเป็นเรื่องจริงครับเรื่องจริงทั้งหมดครับไม่มีแอปแต่งครับครับ แล้วทีนี้เวลา คนไปกดชอบหรือไม่ชอบ หรือไปกดกวนตีนอย่างผมเนี่ยบางคนเนี่ยผมไม่กด ที่ว่า แล้วก็ไม่มีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ การเงินมีครับมีครับ อยู่ที่สกลนครครับครับ สกลนครธนาคาร ทหารไทยที่เดียวครับครับ ครับ แล้วทีนี้เพื่อนมีปัญหาอะไรในกลุ่มไอ้หนึ่งวานิชไงมัน เพื่อนบอกว่าคนอื่นมันไม่มีหรอกแต่ทีนี้ไอ้หนึ่งวานิชมัน ไอ้คนที่อยู่บ้านเลขที่ผมอัด7 นาทีแล้วผมจะส่งไปที่กสทช.แล้วนะ ไอ้คนที่นั่นแหละเห็นหรือยังเห็นหรือยังกล้องวงจรปิดมาล่ะ คือภายใน7 นาทีครับครับ เหมือนกับตุ๊กติ๊กแต่ทีนี้เราจะไม่ทำเหมือนตุ๊กติ๊ก แต่ให้ดู7 นาที ไม่ครับคือเป็นการ เขาเรียกว่าเป็นการที่จะสรรหาคลิป YouTube เด็ดๆแต่ละปี แต่ทีนี้เป็นเขาเรียกว่า LINE แอดคลายกดดัน ที่คนชอบมากที่สุด มีเงินรางวัลครับ เราสมัครบาทเดียวแต่นี้มันจะมีค่าโฆษณา ค่าโฆษณาก็ไม่เยอะ10 สตางค์เท่าไหร่คนที่จะเอาเข้ามาโฆษณา และบางที คุณโฆษณา ต่อเดือนครับต่อเดือน คุณโฆษณาร้านคุณเนี่ย สวัสดีครับ มาซื้อหยังเดี๋ยวนี้ คล้ายๆกับพ่อแหละนะ อันมาซื้ออัน นั้นนะ อันนั้นนะ อันนั้นนะ คือผมไปซื้ออัน <laughs> เราว่าแล้ว คือผมไปซื้อสมุดวาดรูปเล่า แล้วทีนี้เลยว่าเอาถุงไหม ผมก็เลยเหลียวเบื้องหน้านะ เพราะว่ามันมีคนบางคนเคยมาซื้อของของผม ซื้อของแล้วผมเลยว่า ถุงยางอนามัยใช่ไหมนะแล้วผมจะมาเปิดขายที่ 686/476 บ้านเอื้ออาทรสกลนครเราเนี่ยมันตั้งตู้เหมือนกับบริษัทแมคโครในห้องน้ำผมอัดไว้7 นาทีแล้วเนี่ย ได้แล้วเนี่ย ค่าโฆษณา10 สตางค์ครับหักเอาจากโทรศัพท์เราครับ ปีหนึ่งครับ ปีหนึ่ง แล้วทีนี้ถ้าจะพูดมัน5 นาทีเนาะ รางวัลคลิปอยู่ไม่ใช่รางวัลคลิปที่เราเอามาส่งมาเนี่ยมันมีเพลงมีอะไรประกอบด้วยก็ได้ นั่นแหละนะ แล้วทีนี้ มันจะเป็นแบบที่ว่า เยอะครับ เยอะนะครับ เยอะนะครับดูบรรณานุกรมผมก็ได้ครับครับ ครับบรรณานุกรมตัวนี้ครับครับหนังสือตัวนี้ แล้วก็เอาตัวนี้ขึ้น แล้วก็เปิดดูนะครับ นั่นแหละครับสามารถทำได้ครับ ไปซื้อไอ้ <laughs> สมุดวาดรูปที่ร้านวิเชียรศึกษาพันธ์ แล้วเมื่อคืนก็เงินในเรื่องของขับรถที่ว่า7 นาทีครับเดี๋ยวผมจะส่ง ไปที่กสทช.แล้วกสทช.จะทำเป็นเล่มเป็นรูปเล่ม ค่อยๆไล่ลงมา สมัคร1 บาทครับ1 บาทครับครับ ไม่มีการพนันครับครับ ไม่มีไปเปิดแบบว่าโฆษณาแทงพนันบอลไม่มีครับโฆษณาการพนันจะไม่มีครับครับ ครับแล้วจะมานั่งเล่นอัดเล่นไพ่แบบนี้ไม่ได้ครับไม่เอาครับครับ อย่ามั่วนะครับ7 นาทีนะเดี๋ยวผมจะส่งไปแล้วเนี่ย โดยเบอร์ผมนะเบอร์ล่าสุดนะ ไม่ได้ครับต้องอนุญาตอย่างเดียวครับ